แล้วผู้ใดเอามาเอาเรื่องพี่สักเดี๋ยวเขาเห็นอยู่เด้เห็นไปส่องเฟซ
มันอิ่มแล้วครับกินมากเอาแบ่งให้
แบ่งให้เพื่อนๆได้ค่ะแบ่งให้เพื่อนๆได้
แม่กลับบ้านแล้วอ้วนได้
อ๋อแม่ของเลิศรักกลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวให้แม่ของเลิศรักกลับบ้าน
อ่ะ ตอนนี้แม่ของพี่เลิศรักจะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็กลับไปก่อนเอาแม่นิโคไป ไว้ที่บ้านก่อนแล้วจะกลับมารับพี่เลิศรักกับพี่แสนคูณนะคะแล้วก็เดอะแก๊งจะไปพร้อมกันนะคะ ทั้งสองคันนะคะ เอาแม่นิโคไปไว้ที่บ้านก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมารับพี่เลิศรักกับแสนคูณกลับอีกทีแล้วเราจะกลับไปพร้อมกันนะคะ น้องเปาเปายังไม่กลับนะคะยังอยู่กับน้องดาวอยู่ เราก็ต้องรอรอรอให้พ่อของเลิศรักกลับมาก่อนนะคะเราถึงจะไปด้วยกันนะคะ ยืนค่ะน้องเปาเปายืนอยู่ข้างน้องดาวนะคะเดี๋ยวเราไป พาไปดู วันนี้เรา เอฟ ซี สามารถมาเลี้ยงอาหารน้องช้างได้นะคะถึงช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายเราจะพากลับบ้านนะคะ นี่น้องเปาเปา นี่ค่ะน้องเปาเปา
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
นู่นนะคะส่วนน้องดาวเรา ทำไมครับจะนอนแล้วเหรอครับ นอนน้ำพอเลยเด้อ นั่นนั่นหมอนอยู่นั่นน่ะแหลนนั่นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละหมอนดาวอยู่นั่นแหละตัวนั้นแหละน่ะสีน้ำตาลน่ะเห็นไหมบนถังอะน่ะ ใช่ใช่ นอนกับดาวเหรอ <laughs> พี่อุ้ยจะนอนกับดาวแล้วนี่ <laughs> ดาวก็จะนอนพี่อุ้ยก็จะนอนเหมือนกัน อิ่มแล้วครับผมอิ่มแล้วครับ ตั้ม พุงจะแตกแล้วครับพุงผมจะแตกแล้วครับ เดี๋ยวรถแม่นิโคออกเพิ่งกับสิลูกคือเก่าอะไรพอ เตรียมตัวกลับบ้าน ดาว
เท้าสีเหลืองเนี่ยเอาไปนั่งเอาดาว
เอฟ ซี บอกเอาตังค์ให้ปอปอหน่อยสองร้อยปอปอจะกลับแล้ว
เพิ่นจะโอนมา
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเอา เอาอังเปาไปให้น้องเปาเปาก่อน สองร้อยเดี๋ยว เอฟซี
แล้วก็
โอนมาให้
ผลไม้ดาว
ผลไม้ดาวกินไม่ไหวให้น้องเปาเปากินแทนลูกดาวท้องจะแตกเลย เปาเปามาเอารางวัลเอาพอเอาแน่บ่มีเงินหน่อยแล้วสองร้อย โอ้ยเป่าเป่าแฟนดาวน่ารักมาก <laughs> เขาจะให้เป็นแฟนแล้วเหรอเนี่ย เขาจะให้น้องดาวเป็นแฟนเป่าเป่าแล้ว
ลุกขึ้นก่อนไปนั่งก่อนเนาะ
อ่ะน้องเอาเงินเอาตังค์ไปให้น้องก่อนลูก
เมื่อกี้ก็ให้นะแม่
โอ้ให้พี่ให้พี่เป่าเป่าเป็นพี่
ว่า ไม่เมื่อกี้ก็ให้สาวนะเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ โอ้ดาวสายเปย์ครับดาวสายเปย์ เสียดาวสะด่างเอาเปย์สาวเลยลูก
เฮ้ยเอาให้สาวพ่อไม่เอา เก็บให้สาวเก็บให้สาวเก็บให้
บอต้องให้พ่อขึ้นลูกให้สาวให้สาวเออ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 
ยัดไปเออยัด
โอ้ยัดให้สาวสาวยังไม่รับ <laughs> โอ้ยดาวเอ้ย
เก็บ เก็บไหมเก็บ เก็บให้สาว
เอาเก็บเก็บให้สาวลูกเก็บให้สาว
ยัดใส่มือ ยัดใส่มือ ยัดใส่มือลูกเก็บ
คลิปเราเยอะนะคะมันอาจจะไม่แจ้งเตือนนะคะต้องเข้าไปดูบ่อยๆนะคะเดี๋ยวมันก็
เอาเก็บให้สาวให้ลูก
เสียดาวสายเปนะคะเปสาวแล้ว
เสียดาวสักอย่างเอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เอ้ย
ก็ให้สาวเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขอน้องดาวพักผ่อนก่อนนะครับ
เอาเอาเอาให้กินนั่นแน่มันแก้วแน่นั่น
ขอบคุณนะครับที่แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ให้ อังเปา เปาๆนะครับผมขอบคุณท่านมากนะครับผมเดี๋ยวให้
กินไหมกินกับสาวไหม
พี่พี่มาขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ
ขอบคุณมากๆครับผมนี่ครับวันนี้ได้พาน้องเปามาหาเพื่อนๆครับผมนี่ครับตามที่ เอฟ ซี เรียก
ต้องการ
ใช่ครับตามที่ที่ต้องการครับผม น้องเปาก็อยู่อยู่คนเดียวมาหนึ่งปีแล้วครับนี่ครับ
<laughs> จะกลับมาอยู่บ้านตะกลางกับเพื่อนไหมคะ
จะกลับมาอยู่บ้านตะกลางจะกลับมาครับผมประมาณช่วงปีใหม่ครับ ที่เรากำลังจะทำโครงสร้างเป็นร่มให้น้องเขาอยู่
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
นี่น้องเปาก็ไม่ได้ไม่ได้พบปะกับเพื่อนๆมาหนึ่งปีเต็มแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ส่วน มางานนี้น้องเปามาร่วมงานเฉยๆครับมาสมัคร
ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมคะไม่ได้มีค่าตัวเนาะ
ไม่มีค่าตัวครับมาร่วมงานกับเขาเฉยๆถือว่าพาน้องเปามาพบปะ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ แล้วก็
อ๋อ
หาเพื่อนๆครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะจ้า อ้าวผู้บ่าวหลับแล้วเป่าเป่า ผู้บ่าวหลับใน หลับ อิ่มเด้วังขี้โผแน่ หลับอีหลีเด้นั่น เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย โอ้กินอิ่มกินอิ่มแล้วก็นอนนะคะ
บ้านเขายืนถ่ายรูปเอาตังค์ไงไอ้ดาวนอนเฉย
เปสาวพอแล้วใช่ไหมครับแล้วผมจะนอนแล้วใช่ไหมครับ
ถามว่า ถามว่าอยากได้ตังค์ไหมครับอยากได้นะครับเอาแม่ขยับออกไป
โอ้
เอา ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ได้ครับแม่
ใช่ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ก่อนเด็กๆกลับนะคะ เอฟ ซี ก็มา ดูค่ะบรรยากาศนะคะ เอฟ ซี หรือว่าแขกนักท่องเที่ยวก็มาส่งน้องๆนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะ <laughs> น้องเปาเปาอิ่มแล้วมั้งน่ะ หลับแล้วนะคะ น้องดาวหลับแล้ว ค่ะ น้อง มี เอฟ ซี มาหาดาวอีกแล้ว แต่ดาวหลับแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนี่คะ ที่สั่งจองกระดิ่งน้องดาวมานะคะ พี่พลอยนะคะ เดี๋ยวจัดส่งให้นะคะ ถึงบ้านก่อน เดี๋ยวน้องดาวจัดส่งให้นะคะ ก็ขอให้ท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ โอ้ใครได้กระดิ่งตัวนี้ไปนะคะ คุ้มค่ามากชัวร์ผ่านช่วงเวลา งานใหญ่ด้วยนะคะนี่ ได้เลยค่ะ อั่งเปาที่ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่อุ้มกับพี่ปี แล้วก็น้องมิ่งมงคลยังอยู่กับแม่ดาวนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยวเอาอั่งเปาไปให้พี่ๆเขานะคะ อ้าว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  จะหลับนะ แต่ว่ายังห่วงเพื่อนอยู่ อืมดาวเม มันฝุ่นเขาดังแม่นี่นะเสียงแห้งตะเปียนแล้วลูก นอนลงครับ นอนลงครับ เออ
อันนี้เป่าเป่า น้องดาวนอน
ขอนอนแป๊บนึงค่ะ อิ่มมาก อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จ้า นุ่นบัวบาน ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ไลฟ์สดในงานนะคะ เพราะว่า โทรศัพท์ร้อนมาก แล้วก็ น้องเฟิร์นอาจจะไม่ถนัดนะคะ ผ่อนเสียงปิดเสียงเวลามีเสียงเพลงนะคะ ก็เลยต้องถ่ายเป็นคลิปนะคะ เอฟ ซี ไปย้อนดูได้นะคะ เราลงไปแล้วนะคะ อ่ะ เอา เอฟ ซี ฝากตังค์ให้ลูกเมื่อกี้ เด็ก เด็กขี้อ้อน เป็นเด็กขี้อ้อน
เอฟ ซี เขาจะเอาตังค์มาให้
เอฟ ซี เอาตังค์มาให้แต่น้องดาวหลับนะคะ ก็เลยฝากคุณแม่ให้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน
เราจะได้ตังค์กับเขาไหมนี่ เราเอาหาตังค์เลยตัวเองมานอน
เขาเขาเขาพากันหาตังค์นะคะ แต่เรามานอน ก็ช่างเถอะค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าน้องดาวเก่งสุดๆแล้ว งานแรก และก็เป็นช้างอายุน้อยที่สุดแล้วที่มาในงานนี้นะคะ ส่วนมากเขาจะสองปีกว่าหรือสามปีนะคะ ที่มางาน แต่น้องดาวเราแค่สองปี สองเดือน แต่ถือว่าโอ้เก่งมากค่ะ ได้ทุกฉาก สลบเรียบร้อย หลับแล้วค่ะ หลับแล้ว
โซ่ก็ไม่ได้ผูกนะครับนี่นะครับ
ไม่ได้ผูกโซ่นะคะ ไม่ได้ผูกนะคะ แค่ใส่โซ่ติดขาไว้เฉยๆนะคะ เราไม่ได้ผูกน้องนะคะ ปล่อยให้น้องนอนนะคะ นอนพักผ่อน เดี๋ยวเราไปอยู่ดูบรรยากาศพี่ๆเขานะคะ ไม่ต้องไปเหรอ อ่ะดูน้องดาวนะ เขาเรียกนอนหลับทับสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
อุ้ยทำไมไม่ถ่าย เออ พ่อไม่ว่าหรอกถ่ายไปเลย
เขาเรียกว่าปรับตัวให้ชินกับสถานที่นะคะ ทุก สุดยอดมากค่ะ รู้จักปรับตัว รู้จักวางตัวนะคะ หมู่ดาว
ดาวนอนก็ว่าดาวนอนแบบนี้
ดาวนอนหลับ น้องดาวนอนหลับ โอ้ เอฟ ซี ก็ยังแน่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิมนะคะนี่ มารอส่งน้องๆกลับบ้านนะคะ เยอะมาก ตอนนี้ก็ยังไม่กลับนะคะ ทั้งรอพ่อพี่เลิศรัก และก็ทั้งรอค่าตัวเด็กๆที่แสดงนะคะ
กี่นาทีแล้วแม่ เดี๋ยวเครื่องมันจะร้อนก่อนแล้วหนึ่งสิบสองนาที
ก็งั้นก็ขอ
ฝากคลิปเลยเพราะว่าจะได้
จบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเครื่องโทรศัพท์ตะเลินช่วงมาอยู่งานช้างเนี่ยร้อนมากเลยนะคะ ต้องขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะ ไลฟ์ไปเรื่อยๆนะคะ
พักผ่อนประมาณสี่ห้านาทีเดี๋ยวไลฟ์อีกครับผม
เดี๋ยวไลฟ์ต่อนะคะ ยังไงก็รอดูกันได้นะคะ อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้น้องเยอะๆนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ